รีวิวรถรุ่น เอ็ม เอ็น สองศูนย์สี่หก รถตำรวจ ยู เอส แต่งสไตล์ Mustang ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมเลยค่ะ มีไฟหน้าและไฟหลัง แอล อี ดี นะคะ ความพิเศษเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ มีเสียงสตาร์ทรถ มีปุ่มเปิดปิดเสียงและไฟไซเรน
มีไฟกระพริบแบบนี้นะคะ สีแดงสีฟ้า จะมีเพลงนิทานเสริมทักษะนะคะ
มีวิทยุสื่อสารไปให้นะคะ สามารถกดและพูดใช้งานได้จริงค่ะ
มีแตรแล้วก็เปิดเพลงที่พวงมาลัยได้นะคะ
ความพิเศษมาอีกแล้วค่ะ เกียร์ตัวนี้จะเป็นคันโยกนะคะ เดินหน้าถอยหลังและเกียร์ว่าง สามารถเหยียบคันเร่งขับขี่เองได้เลยค่ะ มีเข็มขัดคาดเอวเพื่อความปลอดภัยค่ะ สามารถปรับขนาดได้ มีรีโมทควบคุมนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จไปให้ ไม่ต้องซื้อแยกนะจ๊ะ กระจกลายเคฟลาร์ทั้งสองข้าง บอกเลยว่าเท่สุดๆ ประตูรถสามารถเปิดปิดได้จริง และมีตัวล็อกด้านในค่ะ มีช่องเก็บของด้านหลัง สามารถเปิดปิดใช้งานได้จริงค่ะ สั่งซื้อเป็นของขวัญวันพิเศษ โอกาสต่างๆ สั่งได้ทาง Facebook Fanpage สกิดแมกนัมทอยได้เลยค่ะ บ๊ายบาย